สวัสดีค่ะ ช่องยูพะมิวเนาะซัมโปมิจิ Channel です เดินเล่นไปกับยูพะมิวค่ะ ตาเอ๋ มาดูเต่าน้อย แสนน่ารักแสนซนของยูพะมิวกันค่ะ ตัวที่เห็นชูคออยู่นั้น คือเจ้าเต่าน้อยโยโย่นะคะ และที่กำลังคลานลงไปเล่นอยู่ด้านล่างก็คือ เจ้าเต่าน้อยยูยูค่ะ อ้าวอ้าวเจ้ายูยูกำลังจะปีนกลับขึ้นมาด้านบนแล้วค่ะ ที่เห็นน้องชูคออยู่นั้นนะคะ ก็คงจะประมาณว่าชูคอขึ้นมาหายใจนะคะเจ้าโยโย่เขาประมาณนั้นนะคะ เขาชอบชูคอขึ้นมาบนน้ำนะคะ แล้วเขาก็จะคอยมอง ถ้าเห็นเราเนี่ย เขาจะกระดิกกระดีมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้เขายังไม่เห็นเนาะ เขาก็เลยยังชูคออยู่ คือเขารอเหมือนว่าอยากทานข้าวแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย หิวแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงเวลาป้อนนะคะ เราให้อาหารเป็นเวลานะคะ ตอนนี้ยังเช้าไปนะคะ ยังไม่ให้ทานนะคะ เขาชอบหยันคออย่างนั้นนะคะ เจ้าตัวนี้ก็จะคอยาวหน่อยนะคะ ส่วนเจ้ายูยูนะคะ เจ้ายูยูก็เนี่ยค่ะ กระดึบกระดึบอยู่ข้างล่างนะคะ กำลังจะพยายามปีนขึ้นมานะคะ แต่เจอเจ้าถิ่นซะก่อนนะคะ โยโย่มาถึงก่อน ฉะนั้นยูยูต้องถอยลงมานะคะ น่ารักดีค่ะ ดูไปเพลินๆไปนะคะ คลายเครียดค่ะ กำลังเครียดๆพอดี ก็มาดูน้องเต่าก็ทำให้หายเครียดได้บ้างนะคะ แอบส่องยูยูค่ะ ดูซิว่าเจ้ายูยูจะไปซนที่ไหนนะคะ พยายามหลบๆมาให้เขาเห็นนะคะเนี่ย ถ้าเห็นแล้วจะตะกายตะกายค่ะ นี่คือบ้านน้อยของเจ้าเต่าน้อย 2 ตัวนี้นะคะ เขาก็จะซุกซนอยู่ในนี้นะคะ มีเขาให้เขาปีนด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรให้เขาเล่นนิดหน่อยนะคะ ก็จะเปลี่ยนน้ำให้ทุกๆ 3 วันค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตู้ไปเรื่อยๆตามใจเรานะคะ ว่าเราจะจัดแบบไหน เอาที่เราชอบนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ซ้ำค่ะ รับชมจบแล้วฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ จะได้ทราบว่ามีใครมาหาพะมิวบ้างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。